ก่อนจะชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกด้วยนะคะ
ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่
เพื่อนดูโอ้ยรั่ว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 
รั่ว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 
รั่ว เพื่อนดูแก้วรั่วอ่ะ
ฮะหิวข้าวแล้ว
แต่ไม่มีคนรับไหว้เพราะนิสัยที่แก้ไม่ได้แบบนี้คงมีแค่แม่น้องแหละที่รับได้
มีเมียแก่ไม่ต้องไปแค่สายตาใคร ได้เมียสูงวัยเหมือนได้ตู้เย็น เบอร์ 5